สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับต้นเหมือนเช่นเคย วันนี้เราอยู่ที่เดิมครับ มีนบุรีกรุงเทพนะครับ สุวินทวงศ์60 ต้นยูสคาร์สาขาใหม่ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์วันนี้มาอัปเดตรถเก๋งซีดานไซส์กลางที่เป็นตัว rare item และก็เป็นรุ่นที่ขายดีมากๆสำหรับตัว Honda Civic FE ปี 2022 ครับ เป็นตัว Minor Change เป็นโฉบ FE ปี 2022 มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบเบนซิน คันนี้เป็นรุ่น 1.5 เทอร์โบ EL นะครับ ปี 2022 แท้ ราคาเปิดตัวคันนี้ก็เกือบเกือบล้านเลยทีเดียวนะครับ 900,000 ปลายๆ วันนี้เหลือเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้น รถสวยใช้งานเดิม โครงสร้างเดิมนะครับ เลขไมล์แท้ประวัติศูนย์ วันนี้มาอัปเดตกันที่ต้นยูสคาร์มีนบุรีนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบคันของเจ้า Civic FE 1.5 Turbo EL คันนี้กันนะครับ ปี 2022 มาพร้อมสีเทา ไฟหน้าของเขานะฮะจะเป็นโปรเจคเตอร์เลน มาพร้อมไฟตัดหมอกลูกแก้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวไฟตัดหมอกจะเป็นลูกแก้วนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ นี่ครับกระจังหน้าเป็นดำนะครับโลโก้โครเมียมนะครับ ไฟ daytime มีให้ครบเลย สีเทา ดูแลรักษาง่ายครับ สีสวยนะครับหรูหราสปอร์ตในราคาเบาๆนะครับ ถือว่าราคาประหยัดกว่ารถใหม่ป้ายแดงไปหลายแสนบาทเลยทีเดียว กับเจ้า Civic FE ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ Civic FE เรามีหลายคันนะ สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ วันนี้จับมาแนะนำเพิ่มเติม 1 คันเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าใครสนใจสีอื่น สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้ครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ ให้ขนาดล้อแม็กมาที่ 16 นิ้ว นะครับ ยาง 215/55 R16 ดิสเบรก4ล้อหน้าหลัง น็อต 5 รู ดุมโลโก้โครเมียม สวยงามครับ ร่องเทาปัดเงานะครับ ล้อแม็กร่องเทาปัดเงา 16 นิ้ว กระจกมองข้างพับไฟฟ้า ปรับองศาไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ครบ นะครับ ด้านข้างสวยครับ เหลี่ยมสันประตูเดิม มือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับสำหรับ Honda Civic ก็เป็นรถขวัญใจเลยนะฮะสำหรับเก๋งที่เป็นเก๋งกลาง ทรงสปอร์ตน่าใช้งานนะครับ ดีไซน์สวยโฉบเฉี่ยว ราคาจับต้องได้ คันนี้ผ่อนฟรีดาวน์ค่างวดเริ่มต้นอยู่ประมาณ 12,000นะครับผู้ชม เป็นเครื่องตัวใหม่ด้วยนะครับ เครื่อง VTEC Turbo เครื่อง 1,500นี่ครับ ไฟท้ายสวย ดีไซน์สวยโฉบเฉี่ยวครับ สีเทา metallic นะครับคันนี้นะเป็นสีเทา metallic สวยงาม โลโก้นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือต่างๆมีความหรูหรา นะครับ ตัวไฟเป็น LED นะครับโฉบเฉี่ยว ทันสมัย โลโก้โครเมียม Honda จะมี ducktail หน่อยๆ ด้านหลังตรงนี้นะครับ มี ducktail เพิ่มความหรูหรา เพิ่มความพรีเมียมนะครับ ให้กับตัวรถ นะครับ และสีเป็นสีที่ลงตัวนะครับ สีเทา metallic ด้านหลังก็จะมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 LED กระจกบานหลังไล่ฝ้า โค้ดเดิมโรงงานนะครับ กระจกโค้ดเดิมโรงงานไม่มีเปลี่ยน เพราะฉะนั้นลูกค้ามั่นใจเลยว่ารถไม่มีการชนมาแน่นอนนะครับ ตัวรับสัญญาณด้านบนจะเป็นแบบครีบฉลาม shark fin เรียบร้อยแล้ว ขอบคิ้วด้านบนจะเป็นโครเมียมนะครับสำหรับตัว EL Turbo ส่วนด้านล่างให้ความสปอร์ตที่เป็นดำล้วนเลยครับ ขอบคิ้วขอบยางรีดน้ำมือจับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย เหลี่ยมสันประตูเดิม ล้อแม็กสวยไม่มีรอยเบียดวนให้ดูรอบคันกันนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ก็เป็นเก๋งซีดานไซส์กลางนะครับ เป็นไซส์กลาง สำหรับรุ่นนี้เพราะว่าทำเครื่องยนต์มาเป็นตัว 1,500 ประหยัดแรงนะครับ รถสวยเลยครับ โครงสร้างเดิมหมด กระจกบานหน้าบานหลังโค้ดเดิมโรงงานไม่เคยมีการเปลี่ยน นะซ้ายขวาก็เดิมเช่นกัน กระจกมองข้างก็พับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้า สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ละแวกนี้นะครับ สามารถเข้ามาเยี่ยมชม มาดูรถจริงกันได้ มาทดลองขับได้เลยนะครับ เปิดทำการทุกวัน นะครับ สอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้เลย นี่ครับ รถสวยพร้อมใช้งานครับ Honda Civic FE รุ่น 1.5 นะครับ เครื่องยนต์เทอร์โบ 1,500 ตัว EL นะครับ ออกใหม่ก็เกือบเกือบล้าน วันนี้เหลือ 699 รายละเอียดภายในเป็นอย่างไรกันมาดูเพิ่มเติมครับคุณผู้ชม นี่ครับ พาไปดูภายในเพิ่มเติมกันเลย สำหรับรุ่นนี้ทำมา 3 รุ่นด้วยกันนะครับ เริ่มต้นที่ตัว EL นะครับ แล้วก็ตัว EL Plus แล้วก็ตัว RS นะครับ เป็น 3 รุ่นย่อย คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นที่เป็นตัว EL ราคารถใหม่ก็อยู่ประมาณ 900,000 ปลายๆสำหรับรุ่นนี้นะครับ วันนี้ราคาก็หายไปหลายแสน เรียกว่า save เงินในกระเป๋าไปได้หลายแสนเหลือ 699 นะครับ ใครสนใจก็สามารถขอข้อมูลขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยรถสวย นะครับ เราการันตีโครงสร้างทุกคันนะครับ แล้วก็มีรับประกันเครื่องเจียร์มีฟรีบริการดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง รับประกันเลขไมล์นะครับ นี่ครับภายในสวยครับ เป็นเบาะหนังนะครับคุณผู้ชม ภายในได้เบาะหนังนะครับ และได้เบาะปรับไฟฟ้า นี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้าคนขับ เบาะหนังเดิมโรงงานของแท้นะครับ ไม่มีแตกไม่มีขาด สติกเกอร์มอกนะครับ แปะไว้อยู่ครบเลย สติกเกอร์ความดันลมยางต่างๆ อยู่ครบเลยนี่ครับน็อตเดิมน็อตเดิม mark สี QC เดิมโรงงาน เม็ดอาร์คดึงได้หมดครับ นี่ครับดึงออกมา ถ้าเม็ดอาร์คไม่มีเรียบไปเลยแสดงว่ามีการชนมาแน่นอนคันนี้เม็ดอาร์คสวยเดิมคมทุกจุด นี่ครับดึงให้ดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เม็ดอาร์คสวยเดิมคมทุกจุดนะครับ เรียกว่าการันตีโครงสร้างเดิมอีกหนึ่งคัน ใครที่สนใจคันนี้รีบด่วนนะรถสวยมากนะครับ รับประกันโครงสร้างรับประกันเลขไมล์นะครับไมล์แท้เช็คศูนย์รถประวัติดี ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำ คอนโซลสวยนะครับ ภายในเน้นคอนโซลดำ มาพร้อมความหรูหราสปอร์ตลงตัวตัดด้วยดำเงา black gloss ที่พวงมาลัย และตัดด้วยตัว metallic นะครับสีเงิน metallic Multifunction นะครับคันนี้มีตัวแจ้งเตือนการชนนะครับแจ้งเตือนการออกนอกเลนมาให้ครบเลยนะครับคุณผู้ชมมี cruise control ล็อกความเร็วด้วย นี่ครับมีรูปพวงมาลัยตรงนี้คือแจ้งเตือนการออกนอกเลน แจ้งเตือนการชน cruise control ล็อกความเร็ว ฝั่งซ้ายจะควบคุมเรื่องของเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับบลูทูธต่างๆนะครับ เครื่องเล่นต่างๆนี่ครับเกียร์ออโต้นะครับมีโหมด Econ ให้ด้วยเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็มีเบรกโฮให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับระบบแอร์ออโต้นะ หน้าจอกล้องมองหลังใส่มาให้ครบเลยเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าตัว media ต่างๆมีแอปพลิเคชันที่รองรับอะไรบ้างนะครับคุณผู้ชม เบาะหนังไม่ต้องกลัวอับชื้นครับเพราะมีตัวระบายอากาศตรงกลางทั้งตัวพนักพิงและก็ตัวด้านล่างนะครับนี่ครับมีระบายอากาศช่องแอร์ ตัดไปด้วยสีดำเงาครับ black gloss ดำเงาแบบนี้ แล้วก็ รังผึ้งนะครับจะเป็นสีเทา แบบนี้ครับดำเงาตัดด้วยรังผึ้งสีเทา นี่ครับ นี่คือตุ่มเปิด ระดับแสงไฟหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าทุกบานออโต้คู่หน้าเลยนะครับออโต้คู่หน้า นะครับตัดด้วยคิ้วสีเงินเมทัลลิกนะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามีมาครบ ภายในโครงสร้างสวยสภาพสวยพร้อมใช้งาน นะครับ Honda Civic FE 1.5 Turbo EL ราคาเพียง 699,000 บาทใครสนใจรีบด่วนออกรถใหม่เกือบล้านนะครับรุ่นนี้ออกรถใหม่เกือบล้านเลย รถสวยมากครับวันนี้สภาพน้องๆป้ายแดงเลย นะครับสภาพน้องๆป้ายแดง นี่ครับสวยงามดูดีพร้อมใช้งาน มีรับประกันเครื่องเกียร์นะครับฟิล์มเป็นการดูแลฉุกเฉิน24 ชั่วโมงนะครับคันนี้ติดฟิล์มเดิมเป็นของลามิน่านะฟิล์มเดิมลามิน่าเรียบร้อยแล้วสวยงามเรียกว่าสวยกริบเลยคันนี้นะ โครงสร้างเดิมแน่นอนครับ 100% ไม่มีชนนะครับการันตีโครงสร้างนี่ครับเม็ดอาร์ก็สามารถดึงดูได้เลย เม็ดอาร์คสวยเดิมคมชัด จากโรงงาน นะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมคมชัดจากโรงงานนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ไปดูรถมือสองนะครับแนะนำเลยให้ดึงดู นะให้ดึงดูนะครับดูรีวิวแล้วหลายๆคลิปก็จะมีเทคนิคการบอกนะครับรายละเอียดการดูรถเบื้องต้นนะฮะสำหรับใครที่ไม่เคยดูรถมือสองไม่เคยซื้อรถมือสองหรือว่ายังดูรถไม่เป็นนะครับก็จำเทคนิคง่ายๆไว้นะครับเม็ดอาร์ค4บานประตูดึงได้เลยเปิดฝาโปร่งหน้านะครับดูโครงสร้างต่างๆนะครับด้านหลังเปิดหลุมยางอะไหล่ดูโครงสร้างต่างๆมีการตัดต่อมาไหมนะครับมีเก็บสีเก็บงานมาไหมนะครับนี่ครับคันนี้เรียกว่าสวยเดิมสีเดิมโรงงานเลยนะช่องไฟต่างๆเหลี่ยมดูนะครับ นี่ครับจะเป็นแบบ ลายน้ำแบบนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับสวยงามเหลี่ยมสันประตูเดิมนะครับกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับโค้ดเดิมโรงงานหมดรถถ้ามีการชนหนักมากระจกต้องเปลี่ยนเพราะมันต้องแตกนะฮะนี่คือกระจกเดิมๆโรงงานไม่เคยมีการเปลี่ยนไม่เคยมีการแตก นะครับเรียกว่าโค้ดเดิมโรงงานทั้งหมดเลยนะครับมั่นใจเลยว่าคันนี้ไม่มีชนหนักเพิ่มเติมมาเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ มาดูเม็ดอาร์คกันนะครับดึงให้ดูทุกบานเลยครับคุณผู้ชม ซ้ายขวา หน้าหลังเนี่ยครับดึงได้หมดเนี่ยครับดึงให้สุดก็ได้นะฮะดึงยันโคนเลยเนี่ยครับดึงให้สุดเลย เนี่ยครับ ดึงให้สุดเลยเม็ดอาร์คมี ตลอดทั้งแนวนะครับเม็ดอาร์คสวยเดิมตลอดทั้งแนวทั้งเส้น อันนี้คือ โครงสร้างเดิมโรงงาน นะครับ 100% เลยนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำ ไม่มีย้อมแมวครับไม่มีตัดต่อไม่มีกับเครื่องไม่มีกอไม้เลขไมล์แท้เช็คศูนย์ทุกคันนะครับเลขไมล์แท้เช็คประวัติศูนย์ทุกคันเลย นี่ครับประตูด้านข้างนะครับสวยงามบุหนังมาให้ฟิล์มเดิมเป็นลามิน่านะครับสวยงามนะครับสภาพสวยพร้อมใช้งานสมบูรณ์เสาบีดำด้าน แล้วก็ตัวคิ้วตัวขอบยางรีดน้ำด้านล่างเป็นดำด้านบนเป็นโครเมียม นี่ครับเพจเดิมโรงงาน Honda Motor ไทยจำกัดนะครับนี่เพจเดิมโรงงานนะครับ มาดูสครับเพจต่างๆเนียนกริบเลย นี่ครับ ผ้ายางนะครับเป็นตัว ผ้ายางเป็นแบบรูปกระดูกนะครับแบบนี้นะ นี่ครับ รูปกระดูกนะครับ สวยงามคอนโซลนี่สวยงามเลย รุ่นนี้ก็ทำเป็นรังผึ้งมาให้นะแบบนี้เพิ่มความหรูหรา มันจะหรูหราปนกับคลาสสิกด้วยนะครับหรูหราปนกับคลาสสิกนี่ครับ Civic FE นะครับคันนี้ 1.5 Turbo EL ปี 2022 นะครับปี 2022 ใครสนใจรีบด่วนเลยนะฮะสนใจรีบด่วน 22 แท้นะ ปี 22 แท้นะครับ นี่ครับปี 22 แท้เม็ดอาร์คสวยเดิม นะครับรถใหม่ราคาเกือบล้านเนี่ยดึงให้ดูกันเลย จะดึงให้ดูขนาดตัวยางเห็นไหมฮะด้านในเขาจะมี mark สีอยู่เลยเห็นปะนี่ครับ ยางยังมี mark สีเราดูร่องยางนะ ดูร่องยางไม่มีคราบแป้งไม่มีคราบสี ดูครับคุณผู้ชมเนี่ยเห็นไหม เนี่ย mark สี รอยแต้มสียังมีอ่ะ ก็บอก part อะไหล่ทุกจุดนะฮะของโรงงานมีอยู่ครบหมดเลยแม้กระทั่งตัวยางขอบยางเนี่ยเห็นไหมเขาแต้มสี mark สีไว้ด้านในมีโค้ดบอกด้วย ไม่มีคราบแป้งไม่มีคราบสี นะครับการตีโครงสร้างดึงออกมาไม่มีผงเข้าตาแน่นอนครับไม่มีคราบแป้ง ไม่มีคราบสีแน่นอนมาทดลองขับมาดึงดูได้เลยนะครับคุณผู้ชม เปิดทำการทุกวันนะใครสนใจคันนี้นะครับสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ มาดูตามซอกครับนี่ฮะหัวน็อตเห็นไหมครับ น็อตตามซอกครับกล้าการันตีในโครงสร้างเดิมนะครับโค้ดเดิมโรงงานกาบประตูน็อตต่างๆเดิมๆหมดนะครับคุณผู้ชมเนี่ยครับไม่เคยมีการถอดซอกเดิมๆเลย นะครับซอกไม่มีแป้ง mark สี QC ทุกจุดนะฮะมีครบหมด นี่ครับตามซอกตามหลืบไม่มีคราบขาวไม่มีคราบแป้งไม่มีคราบสี นะฝุ่นละอองปกตินะครับ สนใจรีบด่วนเลยคันนี้ เดี๋ยวไปสตาร์ทรถดูรายละเอียดเพิ่มเติมภายในกันหน่อยสำหรับเจ้า Honda Civic FE ก่อนจะไปภายในเดี๋ยวเปิดท้ายด้านหลังให้ดูกันหน่อยครับ เปิดท้ายด้านหลังให้ดูกันหน่อยเบาะไฟฟ้านะครับ นี่ครับมีปุ่มโฮตรงนี้นะครับสำหรับฝาท้ายด้านหลังนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเปิดตรงนี้เลยครับกดปุ๊บตรงนี้ครับนี่มีปุ่มโฮตรงนี้ นี่ฮะมีรูปฝาท้ายอยู่ ดูนะ ซ้ายขวานะครับ คือดูฝั่งซ้ายไปแล้วดูฝั่งขวากันน็อตเดิมนะ โค้ดเดิมนะ นี่ครับ มีแค่คราบฝุ่นนะครับไม่มีคราบแป้งนะครับน็อตเดิมนะ mark 4 QC อยู่ครบนะ ต่างๆนะครับดูคมนี่ครับสวยเดิม นี่ครับสวยเดิมเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับอ่ะโครงสร้างเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับสามารถจำไปดูรถมือสองได้คร่าวๆอาจจะไม่ละเอียดแต่ว่าเบื้องต้นก็ทำให้เรารู้ว่าคันนี้ รถเดิมไหมนะครับเม็ดอาร์ครบไหมมีถอดน็อตมาหรือเปล่าเนี่ยตะเข็บนะตะเข็บ ตะเข็บตะเข็บเดิม นะตะเข็บไม่มีร่อนไม่มีเงืองและไม่มีสนิม นะครับถ้าตะเข็บมีสนิม อาจจะมีการเคาะพ่นสีมานะครับนี่ตะเข็บเดิมโรงงาน ตะเข็บเดิมโรงงาน ตะเข็บเดิมโรงงานครับนี่ครับเดิมขอบยงขอบยาง ขอบยางดูกรอนประตูนี่ครับ สีดำ นี่ครับไม่มีพวกตะไคร่น้ำตะกันน้ำไม่มีน้ำท่วมแน่นอนแล้วก็ตัวพรมสักหลาดด้านหลังนะครับฟูเดิม เปิดออกมานะครับหลุมยางอะไหล่มาดูกันนะครับ หลุมยางอะไหล่ตัวใหม่ๆจะให้ยางอะไหล่แบบสลิมมาให้นะเป็นยางอะไหล่ชั่วคราวแบบนี้แล้วดูไม่แรงนะ ยังใหม่กิ๊บเลยนะครับเหล็กชักลากขอบล็อกต่างๆนี่ครับ นี่ครับหลุมยางอะไหล่เดิมนะซีลทางมะพร้าวแบบนี้ครับเขาเรียกว่าซีลเดิมโรงงานซีลสีไข่ไก่ ซีลทางมะพร้าว นะจะมีอยู่ด้านล่าง ตรงนี้นะครับ ซีลเดิมโรงงานและหลุมยางอะไหล่เดิมนะไม่มีสนิมนะครับดูร่องดู part ต่างๆเดิมโรงงานนะครับรถสวยเดิม ล้อยางอะไหล่ยังไม่เคยใช้งานเลยนะครับบล็อกขันต่างๆยังอยู่ครบหมดเลย นี่ครับ ซีลนะครับนี่ครับซีลฝาท้ายนะครับเอาเล็บจิกไปเห็นไหมจะมีรอยเล็บสามารถคืนตัวได้ไม่แข็งไม่อ่อนจนเกินไปไฟท้ายเดิมโค้ดเดิมโรงงานนี่ครับ mark สีตัวกรอนนะครับนี่ครับ mark สีตัวกรอนเห็นไหมฮะเดิมเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลย นี่ครับซีลเดิมโรงงานซ้ายขวา ไฟเดิมโค้ดเดิมนะครับ สวยคันนี้พร้อมใช้งานเลยแล้วดูไฟสองป้ายทะเบียน นะครับยังใสอยู่เลยกล้องมองหลังมีให้ครบเลย นะครับโลโก้ต่างอยู่ครบหมดนะครับตัว VL ตัว V เฮ้ยเป็นตัว EL VTEC Turbo นี่นะ VTEC Turbo นะครับ VTEC จะเป็นโครเมียมแล้วตัว Turbo จะเป็นตัวหนังสือที่มีสีน้ำเงินอยู่ด้านในเห็นไหมฮะคำว่า Turbo จะมีตัวหนังสือสีน้ำเงินอยู่ด้านในแบบนี้นี่ครับสองเดิมโรงงานเลย รถสวยคันนี้การตีโครงสร้างเดิมอีกหนึ่งคัน นะครับเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถดูกัน เดี๋ยวดูปียางก่อนคันนี้ปียางปีอะไรฮะยางปี 2024 นะ นี่ครับ 2024 สี่เส้นเลย นี่ครับกลับหัวนะ 2024 สี่เส้นเลย นะครับยางใหม่นะ 2024 เดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถดูระบบภายในเพิ่มเติมกันสำหรับเจ้า Honda Civic นะครับ Honda Civic FE 1.5 EL Turbo รถใหม่ราคาเกือบล้านวันนี้เหลือ 699 699 เลขไมล์เท่าไหร่ ไมล์แท้เช็คศูนย์นะรู้สึกไมล์จะวิ่งไปแสนนิดๆนะครับคันนี้นะ นี่ครับรถประวัติดีเช็คศูนย์ 110,000นะครับไมล์แท้เช็คศูนย์ ประวัติดีโครงสร้างเดิมเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเครื่องนิ่ง นะฮะผมลองเข้าเกียร์ถอย แล้วเหยียบเบรกไว้ นี่ครับคุณผู้ชม เข้าเกียร์ถอยเหยียบเบรกไว้พวงมาลัยไม่สั่น ยางรองแท่นเครื่องไม่มีปัญหา สมบูรณ์นิ่ง นี่ครับกล้องถอยทำงาน นี่ครับหัวเกียร์ไม่มีสั่น กล้องถอยทำงาน ระบบเกียร์ไม่มีปัญหานะครับ นี่ใครสนใจ รีบด่วนเลยนะคันนี้รถสวยพวงมาลัยผิวพรรณดีครับหุ้มหนัง หนังแท้เดิมโรงงานด้วยนะครับคันนี้นะ แท้เดิมโรงงาน แล้วก็ตัวกรอบพวงมาลัยของเขาจะเป็นแบบดำเงานะเป็น no black หรือตัว black gloss แบบนี้ดำเงา แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะ เป็นแบบคลาสสิกกึ่งกึ่งคลาสสิกแบบนี้บิดได้มีไฟวงแหวนมีไฟ นะครับแล้วก็ตัว power outlet 12 โวลต์มีให้นะครับ USB AUX มีให้ช่องแอร์ปรับได้ตรงนี้คลาสสิกเลยจะมีปุ่ม นะฮะยื่นๆมาแบบนี้สามารถปรับได้รังผึ้ง สี metallic สวยงาม นะครับ media คันนี้มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับ มาดูกันว่าคันนี้มีอะไรบ้างสำหรับตัว media ต่างๆนะครับ นี่ USB นะครับ FM AM นะครับ แบบนะ Connect มีอะไรบ้าง Connect ก็เป็น USB นะ นี่ครับ Select Connect เลือกวิทยุ FM เมนูต่างๆ ปรับได้นะ เพิ่มเสียงลดเสียง นะครับ ปรับได้แบบนี้ กล้องมองหลัง ก็เป็น USB นะครับ กล้องถอย วิทยุ FM เชื่อมต่อบลูทูธรับโทรศัพท์ได้นะครับคุณผู้ชมคันนี้นะ นี่คอนโซลสวย ตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำนะแล้วเอาตัวน้ำหอมมาใส่ไว้นะครับลูกค้าวางลูกค้าดูรถจะได้สดชื่นนะครับเอาน้ำหอมมาใส่ไว้นี่ครับ เป็นที่วางแก้วน้ำ2แก้ว มีตัวล็อก นะครับ มีตัวล็อกแก้วอยู่ครบเลย แล้วก็เป็นที่วางของตรงนี้โล่งๆที่วางของ นะครับคอนโซลสวยของเขาจะเป็นออกสีเทาดำมีลวดลายนิดหน่อย มีลายเส้นตรงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัว คอนโซลกลางนะครับ เก๊ะกลางตรงนี้ ไม่มีถลอก นะครับ หนังเดิมโรงงานสวยๆเลย ด้านในก็จะมีที่วางของแล้วก็มีถาดตรงนี้ด้านบนไว้วางของได้อีกนะครับ มาพร้อมปุ่ม Engine Start นะ ปุ่ม Engine Start เป็นดำแดงแบบนี้นะครับ เป็นเทอร์โบนะดำแดงมี Honda Sensing ให้ด้วยคันนี้ นี่ครับมี Honda Sensing ใส่มาให้แล้ว เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ Honda Sensing Traction Control ปรับดับแสงไฟหน้าปัดเดินใหม่นี่ครับหลีได้เพิ่มแสงได้แบบนี้นะครับนี่หลีได้ เวลากลางคืนอ่ะขับรถกลางคืนไฟมันแยงตามากเกินไปก็ปรับหลีลงเวลากลางวันไม่ค่อยเห็นใช่ไหมแสงมันสะท้อนก็ปรับเพิ่มให้มันสว่าง เนี่ยครับคุณผู้ชม กระจกเป็นออโต้คู่หน้าครับออโต้ one touch นะครับ up down one touch กดครั้งเดียว นี่ครับกดครั้งเดียวขึ้นลงครั้งเดียวเหมือนกันแบบนี้ นะครับกดครั้งเดียวนะเนี่ยกดครั้งเดียวขึ้นลงเนี่ยครับครั้งเดียว เห็นไหมฮะ ออโต้ one touch คู่หน้าแล้วก็ไฟฟ้าด้านหลัง คู่หลังเป็นไฟฟ้า ส่วนกระจกมองหลังยังเป็นปรับ manual นะครับปรับ manual ไม่มีตัดแสง แล้วก็ไฟส่องสว่างเป็น LED ด้านในสวยงาม มีตัวฟอกอากาศตรงนี้ด้วยนะเป็นตัวลำโพงน่าจะเป็นลำโพงนะตรงนี้นะ นี่ครับ ตรงนี้นะครับใส่มาให้ด้วย ที่ใส่แว่นตานะครับ ใช้งานได้ดี หน่วงดีนะ ไม่ก้องแกงอะ่ะ บางรุ่นนะครับ เปิดออกมาแบบกล้องออกมาแบบเนี้ยนี่คือมีความหน่วง มีความแบบ โอเคเลย วัสดุใช้งานดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นผ้านะครับ เป็นผ้า แต่ไม่มีไฟตรงนี้นะครับ ไม่มีไฟกระจก ไม่มีไฟกระจกนะ มีกระจกแต่ไม่มีไฟนะครับแอร์เย็นมากขอเบานิดนึง หนาวเลยนะครับคุณผู้ชม ปรับที่ประมาณสัก23 24แล้วกัน แอร์เย็นไวเย็นฉ่ำนะครับ Honda แอร์เย็นฉ่ำ แล้วก็คันนี้เครื่องนิ่ง เครื่องเงียบเลย เนี่ยผมสตาร์ทรถอยู่นะ นั่งในห้องโดยสารไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยครับคุณผู้ชม เป็นเครื่อง 1,500 VTEC Turbo แรง ประหยัดนะครับ แรงประหยัด อัตราการสิ้นเปลืองน้อยด้วยนะครับ นี่ครับเป็นแบบหัวฉีดนะ ใครสนใจคันนี้สอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับ รถสวยมาก ไฟส่องสว่างติดหมดนะด้านใน เพดานจะเป็นสีเบจนะครับ สีเบจสวย เบาะนั่งสบายนะครับ ด้านหลังค่อนข้างกว้างเลย แล้วก็ดีไซน์สปอร์ตโฉบเฉี่ยวสวยงาม ดีไซน์สวย แบรนด์หลักยอดนิยม เวลาลูกค้าเบื่อ อยากเปลี่ยนอย่างอัปเกรดนะครับ ราคาก็ยังดีอยู่ ถ้าเทียบกับแบรนด์รองทั่วไป ถือว่าราคาดีแล้วเป็นรถมือสอง นะครับ ซึ่งราคารถมือสองเนี่ยถูกกว่าราคาป้ายแดงอยู่แล้ว นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษมีให้สำหรับลูกค้าที่มีประวัติดี นะครับ จะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์อย่างไรแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ มีเครดิตดีผมลดดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษถือว่าอยู่2กว่า นะครับ2กว่าสำหรับดอกเบี้ยพิเศษนะ ใครสนใจรีบด่วนเลยคันนี้ เดี๋ยวเปิดไฟให้ดูกัน ดูระบบไฟภายนอกกันหน่อยนะครับเนี่ยครับรถสวยมาก พร้อมใช้งาน ด้านในก็มัลติฟังก์ชันครบครันเลยนะ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะมาสามารถปรับเซตค่าได้นะครับ นี่ครับ safety ต่างๆเซตค่าต่างๆที่บริเวณตัว พวงมาลัย multifunction ได้หมดเลย นี่ครับมี voice command ด้วยสั่งการด้วยเสียง นะครับนี่ฮะ สั่งการด้วยเสียงต่างๆให้ครบเลยนะครับใครที่สนใจ รีบด่วนนะคันนี้สนใจรีบด่วนเลย นะครับก่อนรถติดจอง699รถใหม่เกือบล้าน ไมล์วิ่งไป 110,000 ไมล์แท้เช็คศูนย์ รถโครงสร้างเดิมประวัติดีเช็คศูนย์ครับ ก็อย่างที่บอกเลยนะครับหัวนงหัวน็อตต่างๆเดิมหมดแล้วเดี๋ยวมาดูไฟเดี๋ยวพาไปจบที่ห้องเครื่องกัน นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชม รถสวย การันตีโครงสร้างเดิมครับไฟท้ายสวยงาม เป็น LED นะไฟท้ายส่วนไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้อยู่ นะครับสวยงามเลย นี่ครับไฟท้ายสวย LED สวยงาม นี่ครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดครบหมดนะเป็น LED ตรงนี้ขัดสีให้นิดหน่อยนะครับตรงนี้นะ นี่ครับไฟเลี้ยวกระจกมองข้างตรงนี้มีขัดสีแต่ขัดสีให้ โครงสร้าง body เดิมครับไม่มีเบียดไม่มีชนก็จะมีพวกขนมงขนแมวริ้วรอยนิดหน่อยขัดสี ให้เงาให้ฉ่ำเลย นะครับ นี่ครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส่วนโปรเจคเตอร์รุ่น EL จะเป็นโปรเจคเตอร์สีส้มนะครับแบบนี้ และไฟตัดหมอกเนี่ยเขาให้เป็นลูกแก้วแล้วนี่ครับ ไฟตัดหมอกเป็นลูกแก้วแบบนี้ครับคุณผู้ชม สวยเลย โปรเจคเตอร์เลนนะครับเป็นสีส้มสามารถเปลี่ยนได้ นะครับแล้วก็ตัวไฟ daytime กระจังหน้า ดำนะครับโลโก้นะครับสวย ชม FE นะครับเดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องเพิ่มเติมกันนะครับ ตามมาเลยครับ เอาละครับมาดูรายละเอียดโครงสร้างห้องเครื่องกันนะครับก็เป็นเครื่องยนต์ VTEC Turbo นะ 1.5 VTEC Turbo ครับดูเครื่องยนต์ สวย เดินเรียบ ใหม่สะอาด และโครงสร้าง รับประกันโครงสร้างเดิมน็อตเดิมทุกจุดเลยนะครับมาดูกันนะครับนี่ ตัวน็อตนะโค้ดเดิมนะครับคุณผู้ชม นี่ครับโค้ดเดิม น็อตเดิมโค้ดเดิม นี่ครับเบ้าปัดน้ำฝนเบ้าโช้ค mark สี นะครับเบ้าโช้คไม่มีแตกไม่มีขาดครับยังใหม่อยู่เลย mark สี QC เดิมโรงงานตะเข็บ เม็ดอาร์คเห็นไหมครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมนี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมดูโค้ดนะ นี่ครับโค้ดตัวเลขเดิมน็อตเดิมครับ นี่น็อตเดิมนะ น็อตเดิมนะ ฝาโปรงน็อตเดิมนะนี่ครับน็อตเดิมโค้ดเดิมนะครับโค้ดเดิมโค้ดเดิมนี่ครับ แผ่นกันความร้อนสมบูรณ์มีให้ครบเลยนะครับสติกเกอร์มอก QR code ต่างๆอยู่ครบ ดูข้างบนก่อนนะขอบยงขอบยางต่างๆอยู่ครบนะ นี่ครับน็อตเดิมน็อตเดิมกรอนนะครับกรอนเดิมนะครับ นี่ครับเบ้าโช้คเดิม mark สี QC เดิมเม็ดอาร์คเดิม ตะเข็บเม็ดอาร์คเห็นไหมครับนี่ครับตะเข็บเม็ดอาร์คเห็นไหมฮะเดิมโรงงานเลยน็อตเดิมครับ น็อตเดิมนะครับแล้วก็ดูโค้ดฝั่งซ้าย เห็นไหมครับ มีตัว L อยู่ตรงนี้ T20 AOL นี่ครับ น็อตเดิมน็อตเดิมน็อตเดิมนะครับน็อตเดิมโครงสร้างเดิม แผงคอจิ้งหรีดเดิมนะครับ สมบูรณ์มากๆคันนี้สติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่เลยครบเลย นี่ครับสติ๊กเกอร์เหรียญบาทยังอยู่ราคาหน้าครับน็อตดำ น็อตลมดำ น็อตตรงนี้นะครับรอยแต้ม mark สี QC เดิม รอยแต้มเดิมอยู่ครบเห็นไหมครับขาหน้าเดิมเครื่องเดินเรียบไม่สะดุดเลย ดู mark สี mark สี mark สีนะครับดู mark สีเนี่ยเห็นไหม mark สีเดิมโรงงานเลย ด้านล่างครับไม่มีน้ำท่วมใสกิ๊บเลย รถสวยรับประกันโครงสร้างเดิม Honda Civic FE 1.5 EL Turbo 2022 แท้เลขไมล์110,000โครงสร้างเดิมน็อตเดิมไม่มีขยับเลยนะครับรถสวยการันตีโครงสร้างเดิมคันนี้ราคาหายไปหลายแสนเหลือ699จากราคารถใหม่เกือบล้าน900,000 ปลายๆวันนี้เหลือ699ฟรีดาวน์มีดอกเบี้ยพิเศษ นะครับคุ้มค่าน่าใช้งาน รถสวยโครงสร้างเดิมมีการตรวจเช็ครถจากบริษัทชั้นนำ200 กว่าจุด นะครับได้มาตรฐาน5ดาวสนใจคันนี้ต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับเปิดทำการทุกวันรถจอดอยู่ที่ มีนบุรีสุวินทวงศ์60นะครับฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์ นี่ครับ ติดกับรั้ววิทยาลัยเทคนิคมีนบุรีเลยนะครับเข้ามาได้เลยครับต้นยูสคาร์หน้าป้ายนะครับ สนใจติดต่อเพิ่มเติมได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่สนใจรุ่นไหนเพิ่มเติมแจ้งเข้ามาได้เลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยอัปเดตรับชมก่อนใครวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ